มาเอ๊ะไอไม่ได้เข้าไปเช็คไงพอจำครั้งที่สองเลยเอ๊ะเข้าไปดูเอาตายอ่ะ
ใบ ชื่อบัญชีอะไรที่โอน
ชื่อบัญชีลูกค้าเก็บไว้อยู่ใช่ไหมคะใบสลิปอะไร
มี
มันชื่ออะไร
บัตรการโอนอาทิตยาทับสิงห์นั่นแหละเปิดเข้าไปดูใน Google ก็เจออยู่
โหมัน มีหลายบัญชีมาก มันมีหลายบัญชีมาก
มันเป็นบัญชีม้าค่ะมันเปิดหลายบัญชีเลย
ใช่ใช่เยอะแยะเลย
สวัสดีครับสวัสดีตอนเย็นนะครับผมก็วันนี้นะครับมาแจ้งเตือนนะครับแจ้งเตือนเหมือนเดิมนะครับภัยสังคมนะครับมันยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับ มันมาในรูปแบบนี้นะครับวันนั้นผมเข้าไปเช็คที่โปรไฟล์มันนะครับไอ้ตัวเนี้ยนะครับตัวเนี้ยนะครับ เพจรถไถมินิราคาส่งจากโรงงานนะครับมันขายราคาเท่าไหร่นะ 7,000 กว่าบาทวะ 7,900 มันขายราคา 7,900 ซึ่ง มันเอารูปโปรไฟล์ผมไปแล้วก็ เอา AI ไปทำนะครับเปลี่ยนรูปหน้าเราเอาเครื่องยนต์ออกนะครับอันนี้นะครับ อันนี้เป็นเพจปลอม 100% นะครับวันนั้นผมเข้าไปเช็คนะครับ700 กว่า user นะครับที่ผู้ติดตามนะครับวันนี้มันพุ่งขึ้นมา 3,800 คนแล้วนะครับนั่นคือท่านตกอยู่ในอันตรายนะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับ รถไถมินิเสี่ยกรุงนะครับขอชี้แจงดังนี้นะครับ เรามีตัวตนอยู่จริงนะครับอยู่ที่อำเภอคำเขื่อนแก้วนะครับจังหวัดยโสธรนะครับ ลูกค้าที่วนเวียนเข้ามาหาผมนะครับก็จะรู้ดีว่าเราอยู่ที่นี่นะครับจริงนะครับ รถไถมินินะครับจะมีอยู่2ราคานะครับ 17,000 บาทนะครับแล้วก็ 21,000 บาทครับพี่น้องครับ ไอ้ที่ 7,000 8,000 นั่นน่ะมิจฉาชีพ 1,000,000% นะครับมันจะหลอกให้ท่านโอนมัดจำนะครับมันโอนมัดจำ 3,000 บาทนั่นคือมิจฉาชีพนะครับตัวนั้นนะครับเราจะชี้แจงดังนี้นะครับ เพจนะครับ เพจรถไถมินินะครับเพจรถไถมินิเสี่ยกรุงนะครับมันจะมีเบอร์โทรนะครับรถไถมินิเสี่ยกรุงนะครับเบอร์โทร 094 254 7924 อันนี้ชัดเจนครับเราทำแบบชัดเจนนะครับมีเบอร์โทรนะครับนั่นคือตอนนี้ผู้ติดตามน่าจะอยู่ที่ 120,000 กว่า user นะครับตอนนี้นะครับนั่นคือเพจจริงนะครับและจะหลักๆเลยเพจจริงมีเบอร์โทรเบอร์เดียวนะครับเบอร์โรงงานนะครับเป็นเบอร์เดียวที่ติดต่อนะครับในส่วน เพจปลอมนะครับอย่าเห็นแจกของถูกครับเมื่อกี้ลูกค้าโทรมาหาว่าใช่ของเราไหมนะครับโอนเงินไปเรียบร้อยนะครับ 3,000 บาทนะครับผมบอกให้ไปแจ้งความได้เลยนะครับแจ้งความเรียบร้อยนะครับก็บัญชีม้าทั้งนั้นครับฝากถึงรัฐบาลนะครับฝากถึงผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับตำรวจนะครับ สารสนเทศอะไรก็ช่างนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องในนี้นะครับมันเป็นปัญหากับคนทำมาหากินครับผมตรงนี้นะครับมันมีมิจฉาชีพเข้ามาปุ๊บลูกค้าก็ไม่กล้าโอนเงินนะครับนั่นคือปัญหานะครับแล้วก็จะบอกอย่างหนึ่งนะครับบัญชีนะครับบัญชีที่โรงงานเราใช้นะครับ จะเป็นนามสกุลขันอาสาเท่านั้นนะครับ เท่านั้นนะครับ เป็นบัญชีอื่นนี่ไม่ได้รับผิดชอบนะครับ เพจจริงนะครับ ก่อนที่จะซื้อหรือก่อนที่จะตัดสินใจว่ามันเป็นเพจจริงหรือเพจปลอม ลูกค้าแอดไลน์มาเบอร์นี้นะครับ 0942547924 แล้วก็กดวิดีโอคอลดูได้เลยนะครับ ผมก็ยินดีให้แอดมินพาดูได้เลยว่าเรามีรถจริงหรือไม่จริงนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ฝากเตือนนะครับ ก็ 3,000 กว่า user นั่นคือท่านตกอยู่ในอันตรายนะครับ อย่าเห็นแก่ของถูกนะครับ เพราะฉะนั้นจะโดนนะครับผม ก็ฝากเตือนไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ